ต่อไปเป็นปัญหากรรมกรรมนานากรณปัญหาพระราชา รับสั่งถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนอันนี้น่าถามที่สุดเลย เพราะเหตุใดมนุษย์ทุกคนจึงไม่เสมอเหมือนกัน คือพวกหนึ่งมีอายุสั้นพวกหนึ่งมีอายุยืนเอามา เปรียบเทียบกันเราก็ รู้ได้นะพี่น้องเรานี่แหละ บางคนก็อายุสั้นอายุยืนนะ พวกหนึ่งมีความเจ็บไข้ได้ป่วยมากพวกหนึ่งมีความเจ็บไข้ได้ป่วยน้อย พวกหนึ่งมีผิวพรรณทรามน่าเกลียดผิวพรรณไม่สวย พวกหนึ่งมีผิวพรรณงดงาม พวกหนึ่งมียศศักดิ์น้อยพวกหนึ่งมียศศักดิ์มาก พวกหนึ่งมีโภคทรัพย์น้อยพวกหนึ่งมีโภคทรัพย์มากพวกหนึ่งมีสกุลต่ำ พวกหนึ่งมีสกุลสูงพวกหนึ่งมีปัญญาทรามพวกหนึ่งมีปัญญามาก อันนี้ในจุลกรรมวิภังคสูตรสุภมานพก็ไปถามพระพุทธเจ้า อย่างนี้แหละทำไมมันไม่เหมือนกัน ทำไมอาตมาจึงหน้าตาบ้องแบ้วอย่างนี้ ทำไมคนนู้นเขารูปหล่อ ทำไมคนนี้เสียงดีจังเลยทำไมคนนู้นเสียงโอ้ยฟังไม่ได้นะ พระเถระก็ถวายวิสัชนาตอบว่าถวายพระพร มหาบพิตรเพราะเหตุไรต้นไม้ทุกจำพวกจึงไม่เสมอเหมือนกันคือจำพวกหนึ่งเปรี้ยวจำพวกหนึ่งเค็มจำพวกหนึ่งเผ็ดจำพวกหนึ่งขมจำพวกหนึ่งฝาดจำพวกหนึ่งหวาน แม้แต่ต้นไม้ซึ่งมันไม่ได้มีกรรมเกิมอะไร ไม่ได้มีจิตใจมันยังไม่เหมือนกันเลย ทำไมมันไม่เหมือนกัน มีใครเคยคิดไหม ไม่ค่อยมีหรอกพวกเรามันจะคิดเรื่องเงิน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 ของเรายศของเราอำนาจของเรานี่กามของเราเราคิดจะเรื่องนี้เท่านั้น ไม่เคยมาคิดว่าอ่ะทำไมต้นไม้มันไม่เหมือนกันวะ พระเจ้ามิลินตอบว่าพระคุณเจ้าข้าพเจ้าเข้าใจว่าต้นไม้ทุกจำพวกไม่เสมอเหมือนกันเพราะเหตุ คือมีความต่างกันแห่งพันธุ์ แห่งชนิดของพืช พันธุ์มันต่างกันน่ะ มะนาวมันก็ต่างกันมะม่วงมันก็ต่างกันกับมะนาวนี่ พระนาคเสนตอบว่าขอถวายพระพรอุปมาชั้นใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน มนุษย์ทุกคนไม่เสมอเหมือนกันคือพวกหนึ่งมีอายุสั้นพวกหนึ่ง มีอายุยืน ก็เอาพวก เลว มาเทียบกับพวกที่ดี อายุยืนก็ถือกันว่า เป็นพวกที่ประณีตพวกที่ดียิ่ง พวกอายุสั้นก็ถือว่า เป็นพวกเลวทรามนะ พวกหนึ่งมีความเจ็บไข้ได้ป่วยมากพวกหนึ่งมีความเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยนี่ เราก็อยากได้อะไรดีๆอายุยืนไม่ป่วยไข้อย่างนี้ พวกหนึ่งมีผิวพรรณทราม ไม่น่าดูน่าเกลียด พวกหนึ่งมีผิวพรรณงดงามน่าดูนะ ทำไมเราไม่หล่อ เราไม่สวยเหมือนดาราบ้างนะ พวกหนึ่งมียศศักดิ์น้อยทำไมเราต้องมาเป็นปุถุชนคน สามัญเต็มขั้นคนจนด้วยคนจนไม่มีสิทธิ์อะไรเลยมีสิทธิ์แต่เป็นคนจนเนี่ยมันอะไรเนี่ยมียศศักดิ์น้อยพวกหนึ่งมียศศักดิ์มากพวกหนึ่งมีสกุลต่ำพวกหนึ่งมีสกุลสูงพวกหนึ่งมีปัญญาสามโง่นั่นแหละ พวกหนึ่งมีปัญญามากเพราะเหตุคือความแตกต่างแห่งกรรมนี่ กรรม ทำไม่เหมือนกันคน ชอบฆ่าสัตว์มันก็ต้องอายุสั้น คนชอบไม่ฆ่าสัตว์ก็ต้องอายุยืน คนชอบเบียดเบียนรังแกสัตว์ก็ต้องเจ็บป่วยมากคนที่ไม่เบียดเบียนไม่รังแกสัตว์ก็ต้องเจ็บป่วยน้อย คนโกรธเก่งมันก็ต้องผิวพรรณสามคนเมตตา ก็จะต้องมีผิวพรรณงามอย่างนี้ ขอถวายพระพรพระวิภาคทรงภาสิทธิ์ความข้อนี้ไว้ว่า ก็ตอบตาม จุลกรรมวิพังว่า กัมมสกามานะวะ สัตตากัมมดายาดากัมมโยนิ กัมมพันธุกัมมปฏิสรณากัมมังสัตเตวิภชติยาดิดัง หีนปณีตตายะ จากคัมภีร์มัชฌิมานิกายอุปริปันธาตแปลว่านี่แน่มานพก็คือสุภมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทก็คือผู้รับผล รับกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด คือเป็นเหตุ มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ คือเป็นเหมือนญาติ มีกรรมเป็นที่พึ่งพิงอาศัยกรรมย่อมจำแนกสัตว์เพื่อให้เป็นผู้เลว และประณีตดังนี้เกิดมามันก็เลยมีเลวมีประณีตแตกต่างกันทั่วไปหมด พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้วจบกรรมนานากรณปัญหา อันนี้เป็นเรื่องที่น่าถามที่สุดแต่ถ้าไปศาสนาอื่นเขาก็จะบอกว่าพระเจ้าหรือเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่กรรมเป็นคน บันดาลให้ ก็เลยมีพรหมลิขิตบันดาลชักพา <laughs> ไม่มีนะพรหมลิขิตไม่มี หรือว่าเทพลิขิตบันดาลชักพาไม่มี ในศาสนาเราบอกไม่มีอะ <laughs> ใครมันจะมาบันดาลนะ ให้เราเป็นอย่างนี้ได้ มันไม่ยุติธรรมนะ อย่างอาตมานี่ ทำไม พรหมลิบันดาลให้อาตมาเป็นแบบนี้ อาตมาไม่ได้อยากจะได้เลยนะ เฮ้พรหมนี่มันไม่ยุติธรรมมันอคติเนี่ย แต่บอกว่ากรรมนี่โอ้โหมันยุติธรรม คุณทำไว้เองจบ คำอธิบายโดยอรรถกถาว่า ปัญหาที่มีการกล่าวถึงเหตุคือความ ต่างกันแห่งกรรมชื่อว่ากรรม นานากรณปัญหา ถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีแล้วเราจะ เกิดปัญญาเป็นที่พึ่งของตัวเอง เรื่องกรรมนี่เรื่องสำคัญเขาเรียกว่า กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิ หรือกรรมสกตา ปัญญา กรรมสกตาญาณก็ได้ สำคัญมากๆเลยถ้าไม่มีปัญญารู้เรื่องนี้แล้วเนี่ย จะ มานับถือศาสนาพุทธว่า ไม่ได้ ก็จะไปนับถือศาสนาอื่นเพราะเราไม่เชื่อว่ากรรม มันจัดการ ให้ได้รับผลอย่างนี้อย่างนี้กับชีวิตของเราและคนอื่น เราก็จะต้องไปเชื่อว่ามีเทพเจ้ามีพระเจ้ามีพรหมมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆหรือมีดวง ไม่รู้ดวงคืออะไร มีพระพิฆเนศมี ท้าวเวสสวรรณ มีอะไรก็ไม่รู้ละที่พูดกันขึ้นมาตอนนี้ก็มาบ้า ครูกายแก้วอะไรขึ้นมาอีก ที่จะมาบันดาลให้เราได้นู่นได้นี่เสียนู่นเสียนี่ไม่มี เป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะไม่มีนอกจากกรรม ที่ผู้นั้นทำเอาไว้ มันยุติธรรมสุดๆเลย เพราะฉะนั้นไอ้คนที่นึกว่ากูแน่กูเก่งกูเหนือคนอื่นกูจะทำยังไงกับคนอื่นก็ได้ ก็ได้อย่างที่เราทำมันแหละ คุณจะเก่งกว่ากรรมไม่ได้นะ แรงสิ่งสว่างอื่นอันใดในอากาศไม่โอภาสเท่าสว่าง สุรีฉาย แรงสิ่งอื่น เข้มแข็งที่แรงร้ายก็แพ้พ่ายแรงกรรมที่ทำไว้ คำว่ากรรมัสกะ กรรมัสกาแปลว่ามีกรรมเป็นของตน คือมีกรรมเป็นสมบัติของตน คือมัน เป็นผล ให้แก่ตัวเราเองถ้าเราทำ เหตุนั้น เหมือนก็เลยเหมือนว่ากรรมมันเป็นสมบัติของเรา แต่จริงๆมันก็ ไม่ได้เป็นหรอกคือมัน ให้ผลตาม กรรมมันแหละวิบากมันนะ ไม่ได้เป็นเพราะอะไรมันไม่มีตัวตนอะไรนะแต่กรรมนะมีวิบากนะมี กิเลสนะมีแต่มันไม่มีตัวตนในกิเลสในกรรมในวิบากแต่ว่าเพื่อให้ความเข้าใจก็คือว่า มีกรรมเป็นผู้ให้ผลนั่นแหละมีกรรมเป็นสมบัติของตน คำว่ากรรมทายาทาเป็นทายาทรับกรรม คือมีกรรมเป็นมรดกหมายความว่าผู้ใดทำกรรมจะเป็นกุศลก็ตาม อกุศลก็ตามต่อไปข้างหน้าผู้นั้นนั่นแหละ ต้องข้างหน้านะ ข้างหน้าอาจจะไม่กี่วันก็ได้ ผู้นั้นนั่นแหละเป็นผู้รับมรดกคือกรรมนั้นจะมอบให้ผู้อื่นรับแทนหาได้ไหมไม่ใช่ว่า อาตมา ไปให้ทานแล้วก็บอกว่าเอาละ ขอให้ผลทานนี้ไปเกิด กับในกอในขอในคออย่างนี้มันไม่ได้มันก็ต้องหาได้กับอาตมา จะมอบให้ผู้อื่นรับแทนหาได้ไหม กล่าวคือต้องเสวยวิบากเสวยก็เหมือนกับว่ากินนะ วิบากก็คือผลสุกงอม ที่น่าปรารถนาบ้าง ก็ด้วยกุศล กรรม ไม่น่าปรารถนาบ้างก็ด้วยเหตุคืออกุศลกรรมอันเนื่องมาแต่กรรมนั้นด้วยตนเอง ตนเองนั่นแหละเป็นผู้ทำ ตนเองนั่นแหละก็ต้องเป็นผู้รับแต่ไม่ใช่ได้รับเดี๋ยวนั้นมันมีคนบ้าๆบอๆชอบพูดว่า ทำกรรมต้องได้เดี๋ยวนั้นเลยได้ผลเดี๋ยวนั้นเลยอ้าว แล้วคุณฆ่าสัตว์ตบยุงในคุณไม่ไปตกในนรกเลยล่ะทำไมยังนั่งซื่อบื้ออยู่ คุณให้ทานทำไมไม่ลอยขึ้นไปสวรรค์เลยล่ะ มันยังนั่งซื่อบื้ออยู่ได้ยังไงมันยังไม่ทันให้ผลวิบากนะจ๊ะ เข้าใจซะด้วย มันต้อง รอเวลาไป ส่วนคำว่า กรรมโยนีแปลว่ามีกรรมเป็นกำเนิดคือมีกรรมเป็นเหตุโยนีนี่หมายถึงเหตุ หมายความว่าความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลายชีวิตที่มันไม่เหมือนกันเนี่ย กรรมมีส่วนเป็นเหตุอย่างสำคัญอ้าวทำไม โยมต้องมานั่งฟังธรรมซึ่งก็มีน้อยมากอาตมาแสดงธรรมเนี่ยมีคนเดียวดูก็มีแต่ก็พอใจแล้ว เราได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์เป็นจริงที่สุดซึ่งหาไม่ได้แล้วในวัฏสงสารเนี่ยให้แก่ ชาวโลกให้แก่ตัวเราเองพอแล้วกล่าวธรรมะคำเดียวพอแล้ว ไม่สนใจหรอกเขาจะยิ่งใหญ่มาจากไหนจะเป็นประธานาธิบดีนายกเป็นเศรษฐีงี่เง่าทั้งนั้นมันไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญอะไรในโลกเลยในวัฏสงสารเลยพึ่งอะไรไม่ได้แต่คำพุทธเจ้านี่แหละพึ่งได้ กรรมสกาเนี่ยกรรมสกากรรมทายาทามีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทรับกรรมเนี่ยมันพึ่งได้ กรรมโยนีมีกรรมเป็นกำเนิดเนี่ยมันพึ่งได้ คำว่ากรรมพันธุมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์คือมีกรรมเป็นญาติพันธุเนี่ยหมายถึงญาติ แต่มีความหมายว่าสัตว์ทั้งหลายมีบิดามารดาพี่น้องชายพี่น้องหญิงเป็นต้นเป็นญาติผู้อุปการะบ้างญาติไม่ใช่ว่าต้องอุปการะอย่างเดียวเบียดเบียนบ้างฉันใด ก็มีกรรมของตนนี่แหละเป็นญาติผู้อุปการะบ้างเบียดเบียนบ้างฉันนั้น ถ้ากรรมชั่วมันก็เป็นญาติชั่ว ถ้ากรรมดีมันก็เป็น ญาติดี ญาตินี้อาจจะรวมหมายถึงเมียผัวด้วยนะ เมียดีก็เหมือนกับ เป็น ผู้อุปการะเมียชั่วผัวชั่วก็เหมือน เป็นผู้เบียดเบียนนะ คำว่ามากรรมปฏิสรณานี่สำคัญนะ มีกรรมเป็นที่พึ่งพิงอาศัยก็คือสรุปกรรมทั้ง5อย่างอะ มีกรรมเป็นของตนมีเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ สรุปว่ามีกรรมเป็นที่พึ่งพิงอาศัย คือมีกรรมเป็นที่พึ่งมีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัยซึ่งดีบ้างไม่ดีบ้างนี่ ต้องพึ่งกรรมแต่กรรม ชั่วกรรมเลวไปพึ่งมันทำไมอ่ะตานีอย่างนี้ริษยาอย่างนี้โลภโกรธหลงมานะถือตัว เห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตน อวิชชานี่ มืดบอดปกปิดไม่เห็นความจริงของ อุปทานขันธ์ห้าว่ามันเป็นทุกข์อริยสัจมันกำลังเกิดกำลังแก่กำลังเจ็บกำลังตายกำลังเศร้าโศกเสียใจพัดพราก ไอ้อวิชชาโมหะมันไม่เห็นปิด มันก็เลยเกิดความเห็นผิดว่านี่เป็นตัวเรา นี่เป็นอุปทาน ขันธ์ห้าของเรา แล้วก็เลยโลภโกรธหลงริษยาตนีมั่วไป นี่แหละเป็นเรื่องน่าเศร้านะ ที่เรา ต้อง ทำกรรมชั่วเพราะเหตุ แห่ง อวิชชาปกปิด ไม่ให้เห็นความจริงของกรรมและผลกรรมเหตุแห่งตัณหาทิฏฐิ อยากได้แล้วก็มีความเห็นผิดนำไป คำว่าเพื่อให้เป็นผู้เลวและประณีตหมายความว่า ความเป็นผู้มีอายุสั้นชื่อว่าเลวความเป็นผู้มีอายุยืนชื่อว่าประณีตคือดี ก็ตรงไปตรงมาอายุสั้นใครมันจะชอบอ่ะ ความเป็นผู้มีความเจ็บไข้ได้ป่วยมากชื่อว่าเลวความเป็นผู้มี ความเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้มีผิวพรรณ ทรามชื่อว่าเลวความเป็นผู้มีผิวพรรณงามชื่อว่าประณีต ความเป็นผู้มียศศักดิ์น้อยชื่อว่าเลวความเป็นผู้มียศศักดิ์มาก ชื่อว่าประณีตความเป็นผู้มีโภคทรัพย์น้อยชื่อว่าเลวความเป็นผู้มีโภคทรัพย์มากชื่อว่าประณีตความเป็นผู้มีสกุลต่ำชื่อว่าเลวความเป็นผู้มีสกุลสูงชื่อว่าประณีตความเป็นผู้มีปัญญาทรามชื่อว่าเลวความเป็นผู้มีปัญญามากชื่อว่าประณีตชะนี้แหละอ้าว ทำไมอายุสั้นอ้าว ก็คุณไปทำลายอายุคนอื่นเขาให้สั้นชอบฆ่าสัตว์คุณก็ต้องอายุสั้นอ้าวทำไมอายุยืนก็คุณให้อายุเขายืนคุณ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ให้เขาตายคุณมีศีลสมาทานศีลนะ เพราะนั้นตื่นเช้ามาต้องสมาทาน กุศลกรรมบทศีลห้าศีลแปดไตรสรณาคมสมาทานคือพูดออกมานั่นแหละ วันนี้มันของดีเราต้องมีอยู่ในชีวิต สมาทานบุญกิริยาวัตถุ10บารมี10กุศลกรรมบท10อริยทรัพย์7สมาทานแล้วทำ ก็ จะได้เป็นคน ประณีตคนดียิ่ง มันตรงไปตรงมานะ ผมเจ็บไข้ได้ป่วยมากก็คุณก็ชอบเบียดเบียนเขาอะ คุณก็ต้องเจ็บป่วยมากเป็นผู้มีความเจ็บไข้ได้ป่วยน้อย ชื่อว่าเป็นชีวิตที่ประณีตก็เพราะคุณไม่เบียดเบียนใครแม้ด้วยใจ มีผิวพรรณทรามคุณชอบโกรธอะ โกรธริษยาเขาอยู่อย่างนั้น ตอนนี้พวกเดียวกัน โกรธ เกลียด ริษยาตนี รำคาญใจกุกุจจะตระกูลเดียวกัน เพราะนั้นคุณก็จะต้องมีผิวพรรณสาม คนไหนมีเมตตามีศรัทธาก็ผิวพรรณงดงามมันตรงไปตรงมา มียศศักดิ์น้อยนี่คุณเป็นคนชอบ ริษยาเขา คุณก็ต้องมียศศักดิ์น้อยคุณเป็นคน ไม่ริษยาเขาชื่นชมยินดีใน ลาภสักการะของเขาก็มียศศักดิ์มากมีโภคทรัพย์น้อยก็ตนีไม่ให้ทานโภคทรัพย์มากก็ เป็นผู้มีศรัทธาในการให้ทาน มีสกุลต่ำนี่ก็คือคุณชอบดูถูกดูหมิ่นเขา ส่วนสกุลสูงก็คือคุณเคารพนับถือเขา มีปัญญาสามนี่สำคัญมากคือนึกว่ากูแน่ วันวันหนึ่งก็เอ้ยกูอยู่แน่อยู่แล้วดีแล้วกูเป็นเศรษฐีใหญ่กูเป็นรัฐมนตรีกูเป็นใหญ่กูไม่สนใจใครคนอื่นโง่กูหมดไม่เข้าไปถาม ว่าอะไรคือกุศลอะไรคืออกุศล อะไรคือมีประโยชน์อะไรมีโทษอะไรเป็นมงคลอะไรเป็นอัปมงคล อะไรเป็นธรรมดำอะไรเป็นธรรมขาวไม่ถามใคร ก็เลยอยู่กับไอ้โง่เพราะว่าที่ไม่ถามก็คือโง่นั่นเอง คือโมหะนั่นเองก็อยู่กับมันไปก็เลยมีปัญญาสาม ส่วนผู้มีปัญญามากชื่อว่าประณีตเนี่ยเพราะว่า ไม่คิดว่าตัวเองมีปัญญามากนะ ไม่คิดว่ากูรู้ไปหมดยกเว้นตัวกูไม่คิดอย่างนั้นก็ถาม ก็ไปเจอพระเจอ คนที่เขา มีปัญญาก็ขอความรู้จากเขาถามว่าทำไมจึงต้องมีตัวข้าพเจ้ามานั่งซื่อบื้ออยู่อย่างนี้ ไปถามคนที่เขารู้เขาก็จะบอกเหมือนเทวดามาถามพุทธเจ้าว่าอะไรทำให้คนเกิดพุทธเจ้าก็บอกว่าตัณหาทำให้คนเกิด อะไรวิ่งพล่านจิตของเขาย่อมวิ่งพล่าน อะไรเวียนว่ายในสงสาร สัตว์ย่อมเวียนว่ายในสงสาร อะไร เป็นที่พึ่งของสัตว์นั้นพุทธเจ้าก็บอกว่ากรรมนี่เทวดาเขาไม่โง่ซื่อบื้อนะเขาไม่ถือว่ากูเป็นเทวดายิ่งใหญ่ไม่ใช่เขามาท้าเฝ้าพุทธเจ้า หลังจากเที่ยงคืนแต่พวกเรานี่ไม่กูแน่กูเก่งกูยอดกูเยี่ยม ไม่เข้าหา คำสอนพุทธเจ้าไม่ต้องมาหาอาตมาหรอกคำสอนพุทธเจ้าที่แท้จริงอยู่ที่ไหนไปฟังซะบ้าง แล้วจะได้รู้ว่า เอ๊ะกูนี่มันโง่บัดซบเลยเนาะเกิดมาไม่รู้ว่าอะไรมีค่าของชีวิตไม่รู้อะไรเป็นที่พึ่งของชีวิต คนอย่างนี้มีมากมากมาย วัฏสงสารเนี่ยมันมีอะไรตามปกติของมันอยู่แล้วที่มันไม่มีคือพระรัตนตรัย คือไม่มีคำสอนพุทธเจ้า สำคัญมากเลย เราอาจจะไม่มีอะไรเลยนะเกิดมาแล้วก็ ยากจนข้นแค้นต่ำต้อยนะไม่มีอะไรสักอย่างเลยแต่มีคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ พึ่งคำสอนพระพุทธเจ้าได้สุดยอดมนุษย์ เช่นใครเช่นสุปพุทธกุฏฐิ เป็นโรคเรื้อนยากจนที่สุด ผ้าจะนุ่งติดตัวก็แทบจะไม่มีป่วยเป็นโรคเรื้อนนอนที่ไหนก็ร้อง ครวญครางส่งเสียงให้คนเขาต้องตื่นหลับไม่ได้ เลยเรียกว่าเขาเลยตั้งชื่อว่าสุปพุทธะ ผู้ทำให้คนตื่น แต่เขาฟังธรรมครั้งเดียวเป็นพระโสดาบันเลย กลายเป็นคนร่ำรวย ทันทีเลย ที่ได้ ฟังธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วก็ได้ทรัพย์7ประการ เขาไม่สนใจทรัพย์ที่พระอินทร์จะให้ทรัพย์ที่เป็นสมบัติทิพย์โภคสมบัติที่เป็นทิพย์เขาไม่เอา เขาบอกเขาได้นี้แล้วจบมันเป็นจริง โภคสมบัติที่เราได้เอาเฉพาะในมนุษยโลกกันแล้วกันเราก็ไม่ได้เคยไปเห็นว่าไอ้ โภคทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์ของเทวดาเขาเป็นยังไงเราก็ไม่เคยเห็นเอาแค่ เราอยู่ในโลกเรารูปร่างสวยงามหล่อเหลาอ้าว เป็นยังไงอะ เราก็ประมาท ประมาทก็คือ ปล่อยใจไปในความ รักในโลภะในตัวเองนั่นแหละ มัวเมาก็ยกทนงตนโอ้ยเราหล่อกว่าใครเราสวยกว่าใคร กำหนัด กำหนัดก็รักใคร่ไปต้องการให้ คนอื่นเข้ามารักเราเรารูปหล่อเราก็ไปจีบเขาเราสวยอยู่แล้ว เราก็ สามารถเลือกแฟนได้เยอะ ประมาทมัวเมากำหนัด ติดในกามคุณก็ติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่นะต้องแต่งตัวให้สวยให้หล่อ เหมือนเป็นดารานะ แล้วก็ละเมิดธรรมในผู้อื่น ละเมิดธรรมก็ ผู้ชายก็ทำลายผู้หญิงได้ ผู้หญิงก็เหมือนกันหลอกลวงผู้ชายทำลายได้ ว่ากันมั่วเลย แล้วหารู้ไหมว่าไอ้ที่เรารูปหล่อรูปสวยมีภัย คนมันริษยาได้คนมัน เกลียดชังได้หรือคนมันมา แย่งชิงเราได้นะ เราสวยนี่ใครๆก็อยากได้ใช่ไหมอันตรายเกิดนะไอ้คนชั่วมันอยากได้เราก็ทำไงอะงานนี้ยุ่งตายห่าเลยไง ต่อไปจะได้เอาเรื่องของผู้ที่มีปัญญา ซึ่งก็หาได้ยากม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 ากใน ยุคสมัยปัจจุบันนะไอ้คนโง่นี่หาได้ทั่วไปหมดนะคุณจะเอาสักเท่าไหร่ฮะ รวมทั้งตัวเราเองด้วยก็ไม่รู้ว่าเราโง่ ในสุเมธาเถรีคาถาขุททกนิกายเถรีคาถามีคำเริ่มต้นว่า เราเป็นธิดาของพระอัครมเหสีของพระเจ้าโกนจัก เป็นเรื่องที่อาตมาประทับใจมากนะ คนมีปัญญาทำไม ถึงทำอะไรได้ดีอย่างนี้นะ คนโง่ทำไมมันทำอะไรได้เลวหมาอย่างนี้เลยนะมันเลวยิ่งกว่าหมาอีกหมามันยังไม่ดำเลย แม้พระเถรีองค์นี้ก็ยังเป็นผู้ ก็เป็นผู้มีอธิการบุญอันยิ่งใหญ่อันทำไว้แล้วในพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆนี่ เรื่องสำคัญเรามาเจอพระพุทธเจ้าเจอพระธรรมคำสอนแล้วเจอพระธรรมนะคือเจอพุทธเจ้าต้องทำบุญกับท่านนะ ทำบุญกับพระธรรมคำสอนคือฟัง จำใคร่ครวญบูชา เป็นเรื่องสำคัญนะ สั่งสมกุศลอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานทำบุญเพื่อพระนิพพานมาฟังธรรมก็เพื่อนิพพานทำอะไรก็เพื่อนิพพาน ไว้ในภพนั้นๆเพิ่มพูนบุญเพื่อความหลุดพ้นหลุดพ้นก็พระนิพพานนั่นแหละมาโดยเคารพ เคารพก็คือต่อเนื่องติดต่อกันไม่ขาดสาย ในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามโกนาคมนะเกิดในเรือนมีตระกูลถึงความเป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้วนั่นแหละ เห็นพ้องกับเหล่ากุลธิดาผู้เป็นสหาย ของท่านร่วมกันสร้างอารามใหญ่โอ้ สร้างวัดใหญ่ มีอานิสงส์มากกว่า ให้ทานด้วยวัตถุ ต่างๆเป็นนิดนะให้ สร้าง อารามเสนาสนะถวายสงฆ์เนี่ย มีผลมากเหลือเกินนะ มากกว่า ให้วัตถุทานอย่างอื่นๆ เพราะฉะนั้นมอบถวายภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเพราะบุญกรรมนั้นเนี่ยสร้างอารามใหญ่ เมื่อแตกกายทำลายขันนางไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สมัยนี้ไม่ค่อย จะมีใครสร้างวัดใหญ่ๆแล้วนะ วัดก็ล้างด้วย ทำไมอ่ะ คนบวชไม่ไหว ทำไมอ่ะ ไม่มีศรัทธาที่จะบวชต้องเห็นโทษในกามเห็นโทษในวัฏสงสารนะจึงจะบวชได้ดีแล้วมาบวชแล้วเพื่อหวังร่ำรวยก็ ซวยอีกนะ ขาดทุนยับเลย เพราะฉะนั้นนางแตกกายทำลายขันไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติจนตลอดอายุในสวรรค์นั้นตาย จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ไปเกิดชั้นยามา ตายจากยามาไปเกิดดุสิตไปเกิดที่มารดีเกิด เรียงลำดับจากต่ำไปหาสูงนะ นางบังเกิดในสวรรค์กามาวจรทั้งห้าชั้นตามลำดับจนถึงพระนิมิตาวสวัสดี ได้เป็นพระมเหสีด้วยของท้าวเทวราชในสวรรค์ชั้นนั้นๆเกิดที่ไหนก็เป็นมเหสีของ เทวดาผู้เป็นใหญ่สุดในชั้นนั้นๆตายจากนั้นแล้วในกาลแห่งพระภาคเจ้าพระนามว่า กัสสปะเกิดเป็นธิดาของเศรษฐีผู้มีสมบัติมากถึงความเป็นผู้ใหญ่ตามลำดับแล้ว เลื่อมใสยิ่งในพระศาสนาได้ทำบุญกรรมอันโอฬารเจาะจงพระรัตนตรัย เป็นเรื่องทำยากนะ ไม่ใช่ทำง่ายศรัทธา ในพระรัตนตรัยเนี่ยยาก มันยากตั้งแต่ศรัทธาในกรรม ในผลของกรรมว่ามันมีจริง เราทำยังไงได้แล้วผลอย่างนั้นเนี่ยศรัทธานี้ต้องมีก่อน แล้วเมื่อมา รู้คุณพระรัตนตรัยนะ แล้วมาศรัทธาต่อเนี่ยว่า พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นผู้มีคุณสูงสุดเป็นทักขิไณยบุคคลอันสูงสุดมีสัพพัญญุตญาณสูงสุด พุทโธ สัพพัญญูตญาโน ธัมโมโลกุตโรวโร สังโฆมาคะภลัตโท จา อิเจตังรัตนาตยังเนี่ยคาถาแค่นี้รู้ยากนะ พุทโธสัพพัญญุตญาโนพระพุทธเจ้าคือสัพพัญญุตญาณไม่มีใครมีนะ ในวัฏสงสารอย่าไปเที่ยวหาเลย เพราะว่าไม่มีใครสามารถบำเพ็ญบารมี30ทัศ20ประสงค์ไขแสนกัปได้ก็มีสัพพัญญุตญาณไม่ได้ ธรรมะล่ะธรรมะก็คือ โลกุตตรธรรม9มรรค4ผล4นิพพาน1และ ปริยัติคำสอนพระพุทธเจ้าอีก 84,000 แต่ตัวสภาวะจริงคือมรรค4ผล4และนิพพาน1เขาเรียก ธัมโมโลกุตตโรวโรประเสริฐ ส่วนสังฆะหรือสังโฆเนี่ยคือ สมมุติกันว่าเป็นบุคคลอริยบุคคลที่ตั้งอยู่ในมรรค4ผล4เขาเลยเรียกว่าสังโฆมัคคะภลัทโท จา นี่ผู้ตั้งอยู่ในมรรคในผลนี่หาได้ยากนะ ส่วนไอ้ผู้ที่ตั้งกันเองแต่งตั้งกันเองเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นอธิบดีขี้หมาอะไรก็ไม่รู้เป็นได้ทั้งนั้นอ่ะเพราะใช้วิธีสมมุติกัน แต่มรรค4ผล4นี่ตั้งไม่ได้ ต้องเป็นจริงๆ เพราะฉะนั้น <coughs> อิเจตังรัตนัตยังนี่แหละเป็นพระ รัตนตรัยนี่รู้ยาก เมื่อคนไม่รู้เขาก็ไม่ทำการบูชาไม่ ทำกรรมในพระรัตนตรัย บางทีก็ยังตำหนิติเตียนอ๋อพุทธเจ้ามีจริงเหรอโกหกละมั้ง แต่งขึ้นมาสร้างขึ้นมาคำสอนก็เหมือนกันแต่งขึ้นมาสร้างขึ้นมา พระสงฆ์ก็เหมือนกันเนี่ยมันไม่ได้มีจริงอะไรหรอกนะ โกนหัวหลอกเขาชาวบ้านเขาทั้งนั้นนะแล้วอะไรมีจริงบ้าง ไอ้ที่คุณ <coughs> พูดมาเนี่ย เอาละพระรัตนตรัยไม่มีจริงแล้วคุณมีอะไรจริงบ้าง รู้ป่ะ คุณมีแก่ไหมมีเจ็บไหมมีตายไหมมีโลภโกรธหลงไหมจริงไหม เศร้าโศกเสียใจร้องไห้จริงไหมแล้วรู้ไหมพระเจ้าสอนเรื่องเหล่านี้แหละ จะบ้าตายนะ เรื่องจริงอ่ะที่อยู่ในชีวิตของคุณอ่ะพระพุทธเจ้าสอนไว้หมดแล้วแต่คุณอ่ะ ไม่รู้เอง ในครั้งนั้น นางเป็นอยู่โดยธรรมยินดีมั่นในกุศลธรรมจนตลอดชีวิตนี่หายากนะ ยินดีมั่นคงในกุศลธรรม ในอะไรล่ะ พรหมวิหารสี่ สังคหวัตถุสี่คฤหัสถธรรมสี่ อริยทรัพย์7บุญกิริยาวัตถุ10บารมี10กุศลกรรมบท10มงคล38โพธิปักขิยธรรม37นี่ ยินดี สมาทานประพฤติตาย จากนั้นไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วก็ตายเกิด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 ไปไปมามาอยู่ แต่ในสุคติเท่านั้นโอ้โห บุญมันเป็นที่พึ่งจริงๆไม่ให้ไปตกไปสู่ทุกขติได้จริงๆ